สวัสดีนะคะเพื่อนๆเนี่ยหลาย หลายวันแล้ว ที่พี่ไม่ได้มีเวลาลงคลิปเลย วันนี้นะคะตอนนี้อากาศที่สวีเดนนะคะหนาวแล้วนะคะดูหิมะรอบๆนะคะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะจุดตรงนี้นะคะคือจุดที่เขาสำหรับ เวลามีกีฬาช่วงเทศกาลฤดูร้อนและ หลากหลายฤดูนะคะมีปั่นจักรยานมีวิ่งเทรล และกีฬาประเภทสกี หลากหลายกีฬานะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่และเด็กก็จะมีเขาจะทำเป็นที่เห็นไหมคะ บ้านสีฟ้าเห็นไหมเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าคะ <laughs> เดี๋ยวจะทำกล้องให้เห็นเห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ สถานที่สำหรับ เขาให้พวกนักกีฬามารวมตัวกันที่นี่แล้วเป็นที่พักมีห้องนงห้องน้ำนะคะ เขาจัดทำแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเส้นชัย เขาตรงนี้นะคะโมล นะคะเขามีเดี๋ยวก็จะมีเทศกาลเล่นสกีแล้วค่ะ สนุกมากค่ะที่นี่ ก็ อยากให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยได้เห็นนะคะเพราะว่า เรา อาจจะ แต่ละประเทศไม่เหมือนกันเนาะ ตรงนี้เห็นไหมคะสถานที่ เขาจะมากางเต็นท์เวลามีกีฬานะคะ มาทั่วทุกคนมา มาทั่วสวีเดนแล้วก็มีต่างประเทศก็มาด้วยค่ะ สนุกมากค่ะช่วงนี้ <laughs> ตอนนี้ก็หนาวประมาณลบประมาณสัก ห้าองศาค่ะ วันนี้ พี่ออกวิ่งนะคะลบห้าองศาพี่จะชอบวิ่งหน้าหนาววิ่งบนหิมะพี่ชอบมาก ไม่รู้เป็นไร <laughs> เป็นคน โรคจิตหรือเปล่าไม่รู้ชอบวิ่งแบบ หนาวหนาวบทชอบวิ่งบนหิมะมากค่ะจะเป็น จะวิ่งแบบ วิ่งช้าๆวิ่งไม่ไม่หยุด ถ้าหยุดแล้วมันหนาวเนาะ <laughs> หยุดไม่ได้ มันจะแบบมีแรง ดีมากค่ะเออเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู ตรงที่ ตรงนี้เขาเก็บ สำหรับ เก็บที่เขาเล่นพวกธนูพวกอุปกรณ์ต่างๆให้นักกีฬานะคะ จะมีกีฬาหลากหลายอย่างมากค่ะที่นี่ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูที่ ที่ปิ้งย่างนะคะ เขาจะมีที่ปิ้งย่างให้ สำหรับ ใครก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นคนสวีเดนหรือคนต่างชาติที่มาเที่ยว ใช้ได้สถานที่นี้ได้นะคะ เห็นไหมคะเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐ ของเมืองนี้นะคะเขาจะจัดให้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ที่ปิ้งย่างแล้วก็มีโต๊ะ มีโต๊ะเก้าอี้นะคะพร้อม นะคะ อันนี้เขากำลังปิ้งย่างใหม่ๆนะเนี่ย ตอนนี้เขาก็ เขาไม่ได้ใช้แล้วเห็นเขาวางสโนว์นะคะ วางหิมะ ให้ไฟมันดับ นะคะ เขามีฟืน มีฟืนให้อีกค่ะ มีฟืนให้พร้อมค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆฟืนพร้อมเขาดูแลดีมากค่ะ และ ตรงนี้นะคะเขาจะมี สำหรับคนที่มาเล่นสกีหรือมาวิ่งมาปั่นจักรยานนะคะ ห้าจุดห้า กิโลไฟเห็นไหมเพื่อน เพื่อนๆเห็นไฟไหมคะ เขาจะมีไฟให้ช่วง กลางคืนเวลาคน ช่วงเย็นๆนะคะเพราะว่าตอนสวีเดนนะคะประเทศสวีเดนนะคะ ช่วงบ่ายสองโมงเนี่ยมันจะมืดแล้ว บางคนเขาเขาเลิกงาน ช่วงเย็นเขาไม่ค่อยมี เวลานะคะ เออเขา <laughs> แปลว่าเขาไม่ได้เขาเลิกงานนะคะเขาก็จะมา อะไรนะมาออกกำลังกายตอนช่วงเลิกงานเสร็จ ตอนเย็นเขามาออกกำลังกายเขาก็มีไฟให้ ห้าจุดห้า กิโลนะคะ โอ้ย เห็น เห็นข่าวประเทศไทยแล้วย่ำแย่มาก ศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสิน แบบ เอาใจนายเนาะเอาใจวชิราลงกรณ์ ตอนนี้ข่าวดังทั่วโลกค่ะ ตอนนี้ชาวโลกเขาประณามศาลรัฐธรรมนูญมาก ยิ่ง ไอ้พวก ที่แบบเลียเลีย นะคะไอ้พวกไอ้จุลเจิมไอ้พวกไอ้หมอวรงค์ อีปรีนา ไอ้เฮียศิระ และก็ไอ้ พรรคประชาธิปะพวกพรรคภูมิใจไทยนะคะ พวกนี้อย่าไปเลือกมันนะคะพรรคไหนที่อยู่ ข้างฝ่ายรัฐบาลไอ้ประยุทธ์ อย่าไปเลือกมันนะคะ แล้วก็พวกทหารมาเฟียนะคะถ้าเราได้ประชาธิปไตยนะคะ จับพวกมันใส่คุกให้หมด ยึดทรัพย์ให้หมดเลยนะคะ อย่าให้มัน อย่าให้มัน แบบไม่เป็นที่เยี่ยงอย่างอีกต่อไป ให้แบบ คนไทยได้ ได้แบบ ประเทศไทยจะได้ก็ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสักที ถ้าให้ทหารอยู่ต่อพวกมาเฟียอยู่ต่อพวก อย่างพวกไอ้เจ้าสัวเหมือนกัน ไอ้เจ้าสัวที่ร่ำรวย ตอนนี้ร่ำรวยมากเจ้าสัว ประเทศไทยนายทุนใหญ่ๆอ่ะ ส่วนคนจนชาวนาเนี่ย ต้องกดขี่โดนกดขี่ข่มเหงรังแก มาโดยตลอด ช่วงยิ่งยุคนี้ยิ่งยิ่งย่ำแย่นะคะ ไอ้พวก เจ้าสัวเหมือนกัน นะคะ ต้องประชาชนต้องรวมตัวรวมพลังกันช่วยกัน นะคะจับ อย่า ไปซื้อสินค้าพวกมันนะคะ แล้วก็ประท้วงเลย ประท้วงไปจานเลย ไปจานให้มันอายเลย ไปทั่วโลกเลยค่ะ ถ้าคนไทยไม่ร่วมตัวกันออกรวมพลังกันนะคะ บ้านเมืองเราก็จะไม่เจริญ จะไม่พัฒนา และก็ จะไม่มี ประชาธิปไตยนะคะ อยากให้ เพื่อนๆทุกคนนะคะ จงช่วยกันออกมารวมตัวกันนะคะ ฝากไว้ ให้เพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไทยทุกคนด้วยนะคะเพราะว่า พี่อยู่ประเทศสวีเดนนะคะพี่ อยู่ดีกินดีมีความสุขมีทุกอย่าง มีรัฐสวัสดิการดีทุกอย่าง ลูกเรียนฟรี แล้วก็เวลา ลูกพี่ไม่สบายพี่ก็ได้หยุด ดูแลลูกก็ได้รับเงิน ในวันนั้นเลยที่หยุดงานนะคะ รับเงินเยียวยา เวลาพี่ไม่สบายพี่ก็ได้รับเงินเยียวยา สมมุติว่าพี่เปิดกิจการ กิจการพี่ แบบว่ายังไงนะ เปิดใหม่ๆรัฐบาลก็ จะให้เงินสนับสนุน แบบคนเปิดธุรกิจใหม่นะคะ เขาจะ ช่วยนะคะอันนี้มันดีมากค่ะ ประเทศที่เขามี เสรีภาพและประชาธิปไตยที่เต็มใบ เราอยากให้ประเทศของเรานะคะ ได้มีประชาธิปไตย ที่ดีเหมือนประเทศสวีเดนและเดนมาร์กนอร์เวย์ฟินแลนด์และทางยุโรป อีกหลายประเทศนะคะ อยากฝากเพื่อนๆอย่าหลับหูหลับตานะคะ ช่วยกันออกมาเรียกร้อง ไล่ทหารมาเฟียออกให้หมด นะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วมันจะอยู่ กดขี่ข่มเหงทำร้าย คนบริสุทธิ์ จับคนดีเข้าคุกจับคนฉลาดเข้าคุก ส่วนคน โกง คนเหี้ยมันก็เอามาบริหารประเทศ ตอนนี้นะคะ ประเทศไทยนะคะ ชาวต่างชาติที่เขามีประเทศแต่ที่เขามีประชาธิปไตยนะคะ ไม่เป็นที่ยอมรับนะคะของ โลกสากลนะคะที่เขามีประชาธิปไตยนะคะ ประเทศไทยตอนนี้เขามองดูถูกมาก แถมกษัตริย์ก็เหี้ย วชิราลงกรณ์ก็วันๆไม่ได้ทำอะไร ได้แต่นั่งกินนอนกิน ไม่ ไม่เคย ทำอะไรให้กับประชาชนมีแต่ แดกภาษีอย่างเดียว ส่วนคนไทยนั้น ต้องรับ เคราะห์กรรมลำบากไหนจะ โควิดระบาด และ ตกงานเยอะแยะมากมาย นะคะ พวกโรงงานอะไร บริษัทเขาก็ถอน ไปลงทุนที่เวียดนาม ที่เขมร หมด เขาทอดทิ้งคนไทยนะคะเพราะว่า เขารู้ว่า ประเทศไทยเนี่ย มันระบอบไม่ดีแล้ว มีทหารมาเฟียและ กษัตริย์ นะคะ มาครอบงำ ใครๆก็รู้นะคะ เขาไม่ได้โง่ โลกยุคนี้นะคะ เป็นโลกที่ไร้พรมแดน ยุค ห้าจี คนรับรู้ข่าวสาร เยอะแยะมากมาย คนเข้าตาสว่าง คนเข้าตาสว่างหมดแล้วนะคะ เห็นให้เพื่อนๆดูแดด ออกดีดี นะคะ เวลาเดินออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายมันจะ ชุ่มชื่นกระ กระชุ่มกระชวยหัวใจมากค่ะ เนี่ย พี่จะวิ่งทะเลแล้ววิ่งขึ้นลงขึ้นลง เขาแบบนี้นะคะ วันนี้ไม่ได้เอา ไม้ อะไรนะเครื่องมือที่แบบว่า ช่วย ในการแบบกัน กันล้มกันนั่นเพราะว่าพี่จะ ไม่วิ่งระยะไกลมาก เอาแค่ยี่สิบกิโลวันนี้เบาๆนะคะ สงสารน้องๆนะคะ น้องๆรุ้งน้องไม้น้องเพนกวินและทนายอานนท์และ น้องเบญจาและอีกหลายคนนะคะ ซึ่งเป็นปัญญาชนที่ฉลาด ที่เก่งต้องการให้ประเทศที่ ดีและพัฒนามีความเท่าเทียมกันแต่ต้องไปอยู่ในคุก สงสารมากค่ะ อยากให้พี่น้องคนไทยนะคะช่วยออกรวมตัวกันนะคะ มาช่วยกันนะคะ ให้คนดี คนที่บริสุทธิ์ ได้ปลอดภัย เอาพวกทหารมาเฟียเข้าคุกให้หมดนะคะ แล้วก็กษัตริย์วชิราลงกรณ์นะคะ เป็นกษัตริย์ที่ ไม่มีคุณธรรมไม่มีความเมตตา ไม่มี คือว่าไม่มีอะไรทั้งนั้นเป็นกษัตริย์ที่ เลวระยำจันร้ายมาก กษัตริย์ บ้าแต่ชิมมินะคะ วันๆไม่ทำอะไรหรอก และยิ่งมีคน ไอ ผู้ช่วยอย่างไอจุลเจิมนี่นะคะ ไอ้นี่จับมันเข้าคุกเลยนะคะถ้าได้ประชาธิปไตย ไอ้นี่เป็นคนทำลายประชาธิปไตยโดยตรงเลย มันยุแยง ให้วชิราลงกรณ์ด้วยนะคะไอ้จุลเจิมเนี่ยนะตัวเฮียเลย กินแดกภาษีของคนไทยแล้วยังมาพูด ไม่ดีกับคนไทย ไอ้นี่ต้องเอามันเข้าคุกเลยนะคะ ให้มันเข้าคุกตอนแก่ตลอดชีวิตเลย ไอ้นี่นะมันทำลาย คนไทยทำลายคนบริสุทธิ์ คนไทยคนบริสุทธิ์หลายยุคหลายสมัยแล้วต้องตายฟรี ยุคนี้อย่าไปยอมนะคะไม่อย่างนั้นประเทศไทยจะไม่มีเสรีภาพ เหมือนประเทศที่เขาเจริญพัฒนาแล้ว เห็นไหมคะทางสวีเดนทางสแกนดิเนเวีย ทางสแกนดิเนวีนานี สแกนดิเนเวียเขาน่ะ ก็มีเจ้าแต่เจ้าเขาน่ะ อยู่ ใต้รัฐธรรมนูญเขาไม่ยุ่งการเมืองกษัตริย์ญี่ปุ่นก็เหมือนกัน นะคะ ไม่ใช่เหมือนกษัตริย์ไทยเนี่ยชอบยุ่งการเมือง ชอบเอา และพวกทหารก็ เป็นทีมเดียวกันกับกษัตริย์ นะคะเขารู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วคนเขาตาสว่างแล้ว ถ้าพวกมันไม่ยอมปรับปรุงแก้ไขน่ะพวกมันเองเนี่ยแหละจะ ชิบหายไววอดเอง เดี๋ยวถ้าประชาชนเป็นใหญ่ เมื่อไรนะจัดการไอ้พวกที่เคย ยุแยงแต่แคงร่วงด้วยนะคะและพวกนักการเมือง ที่ ที่แบบห้อยโหนด้วยนะคะจัดการให้หมดเลยพวกนี้ เรา ถูก พวก ทหารมาเฟียและคน ไอ้ห้อยโหนผู้อย่างพวกไอ้แน่งน้อยอย่างนี้นะจัดการหมดเลยนะคะ จัดการพวกมันเลยเพราะว่ามันทำให้ คนดีคนบริสุทธิ์ นะคะคนที่เห็นต่างคนวิจารณ์เขาไม่ได้ไปฆ่าคนที่ไหนเขาแค่ออกมาวิจารณ์ และเขาก็พูดความจริง แต่พวกคนเหล่านี้มันทำร้าย เอาจับยัดคดีมหนึ่งหนึ่งสอง อย่างไม่มีเหตุผลนะคะ พวกนี้ต้อง จัดการมันคืนนะคะคนไทยอย่าปล่อยให้มันลอยนวลได้นะคะอย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลถ้าคนชั่วลอยนวลมันก็จะเป็นต่อต่อไปทุกยุคทุกสมัยอย่างนี้ต่อไปนะคะ เราต้องทำให้เด็ดขาดนะคะถ้าประชาชนเป็นใหญ่เมื่อไหร่นะคะ ขอส่งกำลังใจให้ น้องๆทุกคนนะคะน้องๆรุ่นใหม่และก็ ขอให้น้องๆที่ติดคุกตอนนี้ขอให้น้องๆทุกคนปลอดภัยและก็คน ไม่ว่าเป็นรุ่นพี่หรือว่ารุ่นลุงรุ่นตา ที่โดนมหนึ่งหนึ่งสองก็ให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ และขอให้ประชาธิปไตยจงเจริญ เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญเผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญนะคะ เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญ สู้ๆนะคะทุก ทุกท่าน นะคะขอส่งกำลังใจนะคะ เรารับประกันได้เลยว่า คนไทยต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินเราจะได้เป็นไทยเราจะไม่เป็นทาสนะคะ ขอส่งกำลังใจให้คนไทยทุกท่านค่ะสู้ๆค่ะ วันนี้พี่จะไปวิ่งต่อแล้วเพราะว่า เริ่มหนาวแล้ว เราหยุดอย่างนี้เริ่มหนาวแล้วนะคะโชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ